สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ งานก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ฝีมือเจ๊เดือนก่อกับช่างใหญ่ ทำกันสองคน <laughs> ไม่เอาลูกน้องจ้ะพี่น้อง นี่ ช่างไฟเข้ามากรีดแล้วจ้ะ ช่างไฟกรีดใส่ท่อ เนี่ยจ้ะ ใส่ท่อไฟ แล้วค่อยจะ จับเชื่อมจ้ะพี่น้อง นี่ท่อไฟเป็นแบบนี้ ใส่ท่อใส่สายไฟแบบนี้จ้ะ นี่ ช่างไฟมืออาชีพ พาไปเบิ่งเพิ่นกรีดจ้ะพี่น้องวิธีกรีด ฝุ่นฟุ้งจ้ะถ้า บ่แล้วก็เฮ็ดบ่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นจะกรีดแบบนี้ แบบมืออาชีพ จ้ะพี่น้องเพิ่นกรีด ร่องใส่บล็อกไฟจ้ะบล็อกไฟ นี่จ้ะที่เพิ่นกรีดร่องแล้วเพิ่นก็สิเลาะ ตอก เอา ทางนั้นอีกช่าง เป็นคนละอย่าง นี่จ้ะพี่น้องที่เพิ่นกรีดโอ้ย กรีดแล้วเพิ่นก็เอาแสลงตอกเป็นร่องจ้ะพี่น้องเป็นร่อง กรีดเป็นร่องแล้วก็เอาบล็อกไฟใส่ มาวนบ่อเพิ่น คลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี้ละจ้ะพี่น้อง เอางานไฟ ใส่บล็อกไฟมาให้ชมค่ะ นี่ ขอบคุณมากค่ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะพี่น้อง อัปเดตงานไฟ <laughs> ไก่อ้วนอัวเพิ่น